วันนี้เรามาอยู่กับประเทศไทยนะมาดูประเทศไทยเมืเก่ากัน,กน ันไม่รู้ตัวเลยคลิปนี้มาจากประเทศนะคลิปโกงเลย อันคือประเทศอินเดียอะไรจงได้ก็ดูแต่ประเทศของญี่ปุ่นกัน ประเทศไทยประเทศฟิลิปปินส์เขาก็เป็นคนที่่าดประเทศ่พวุ่น้ม่งจะทำแบบเหมือนเขาบ้างบ๊ายบาย